สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มอีกครั้งนะคะ แล้วก็ช่อง 66 Property Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจะพามาชมบ้านสร้างใหม่อีกหนึ่งหลังนะคะ ที่เราคงค้างกันไว้จาก episode ที่แล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่แบบ Luxury House นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้จะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวส้มพาเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบ้านที่ส้มจะพามาชมในวันนี้นะคะ บ้าน Type B นะคะ หรือว่า theme summer ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่รั้วค่ะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ เป็นเหล็กสีเทานะคะ เป็น gate บานใหญ่ข้างในโรงรถค่ะ สามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ ที่พื้นจะเป็นคอนกรีตสแตมป์สีดำค่ะ มีการยกระดับความสูงแล้วนะคะ ทั้ง 2 บ้านทั้ง 2 หลังทั้ง Type A กับ Type B เนี่ยยกพื้นให้สูงแล้วก็เป็น slope ลงมานะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขังอะไรนะคะ พื้นนี่ยกสูงขึ้นมาประมาณ 60-80 เซนติเมตรค่ะจนถึงด้านในค่ะ ความสูงของโรงรถนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะคะ มีการติดตั้งระบบแสงสว่างอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งเป็นไม้ระแนงนะคะ ทั้งแนวเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความ Privacy ให้กับในบ้านนะคะ และมากกว่านั้นค่ะในโรงรถค่ะ ติดตั้งจุด EV Charger ไว้ให้แล้วนะคะ รองรับค่ะในอนาคต หากท่านผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่มีรถที่เป็นรถไฟฟ้าค่ะ และฝั่งด้านนู้นค่ะมีก๊อกน้ำนะคะ ติดตั้งไว้ให้ด้วยแล้วเช่นเดียวกันค่ะ เผื่อไว้ว่าจะล้างรถอะไรข้างนอกที่หน้าบ้านก็สะดวกค่ะ รอบๆบ้านนะคะ มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 4 ตัวให้แล้วนะคะ หากจะติดตั้งเพิ่มในบ้านก็ยังมีพอร์ตให้อีกค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าบ้านกันนะคะ ที่โถงพักคอยจุดแรกเนี่ยค่ะ จะมีจุดที่เป็นตู้รองเท้านะคะ ให้เรามาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าบ้านนะคะ ลักษณะชั้นจะเหมือนกับบ้านนู้นเลยค่ะ ก็คือสามารถดึงออกมาได้นะคะ สลับฝั่งนะคะ เพื่อที่เราจะได้มี พื้นที่แล้วก็ใช้ความคุ้มค่าในการเก็บรองเท้าได้อย่างจุใจนะคะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าบ้านค่ะ ตรงฝั่งนี้นะคะก็จะมีจุดนะคะที่เป็นเก้าอี้นะคะ ให้เรานั่งพักนะคะสำหรับเปลี่ยนรองเท้าหรือว่าใส่รองเท้าค่ะ หากมองออกมาด้านหน้านี้นิดนึงนะคะ จะมีประตูเล็กนะคะ เป็นเกต อันเล็กของบ้านนะคะ เผื่อเราอยากเปิดนะคะ ไปรับของหรือว่าเดินไปใกล้ๆนะคะ วิธีออกก็เหมือนของคอนโดค่ะ ก็จะต้องกดปุ่มตัวนี้นะคะ เพื่อเปิดหรือปิดค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึงนะคะ พื้นที่โซนหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันค่ะ ประตูหน้าบ้านนะคะ ใช้วัสดุเดียวกันกับบ้าน Type A เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวมือจับของ Tostem นะคะ รุ่นล่าสุดเลยค่ะของปี 2023 ค่ะ เมื่อเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ พื้นที่แรกนะคะที่เราจะมาถึงตรงนี้ค่ะ ก็คือห้อง living room ค่ะ ในห้องนี้นะคะ พื้นค่ะจะเป็นพื้นกระเบื้อง WDC นะคะ สีเทาอ่อนค่ะ และตัวตู้นะคะจะเป็นไม้กรุโครงลามิเนตค่ะ ตู้เก็บของนะคะ พอมาถึงตัวหินอ่อนตัวนี้จะเป็นหินอ่อน Snowflake ค่ะ เขาก็จะให้เล่นสีที่เบาสบายนะคะ ไปตามธีม summer นะคะ เพื่อรับความสว่างนะคะ ตัวเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโซฟาตัวใหญ่นะคะไซส์ L นะคะ วางอยู่ตรงกลางห้องนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านนี้เนี่ยจุดเก็บของก็คือเยอะมากจริงๆค่ะ เริ่มตั้งแต่จุดแรกนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถเก็บของนะคะ หรือว่าวางของตกแต่งได้เยอะมากเลยค่ะ รวมถึง ตู้ตัวนี้ด้วยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีชั้นเยอะมากเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นตู้แบบนี้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไงค่ะ อ๋อลืมแจ้งค่ะในห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศ4ทิศทางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะในเรื่องของ สภาพอากาศในบ้านนะคะ และเมื่อเราเดินตรงมาค่ะตามฮอลเวย์ตรงนี้นะคะ จุดถัดไปค่ะที่เราจะพบนะคะ ก็คือห้องน้ำสำหรับเกสนะคะ ที่อยู่ด้านล่างค่ะ ชุดสุขภัณฑ์นะคะในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นของคอตโต้แล้วก็โตโต้ค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าบ้านเนี่ยกระจกเวลาเขาให้เขาก็ให้บานใหญ่จุใจเลยนะคะ ดังนั้นก็คือ แต่งหน้าแต่งตัวได้สบายเลยค่ะ และด้านล่างนะคะใต้ซิงค์เนี่ยก็ยังมีตู้อยู่ อีกหลายตู้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะค่ะ และก่อนที่จะเข้าไปสู่ในตัวบ้านนะคะ เราจะมีประตูตัวนี้นะคะ เป็นประตูสวิง ซึ่งสามารถดันเข้าหรือว่าดึงออกมาก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใน part ด้านในของตัวบ้านค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โถงพักคอยนะคะ ให้เรามีของตกแต่งวางตรงนี้ได้ หรือว่าเราจะเอากุญแจบ้านของเราวาง drop ไว้แถวนี้ก็ได้นะคะ มีลิ้นชักให้อีก2ตัวค่ะ และเมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนของครัวไทยนะคะ ซึ่งครัวไทยของที่นี่ค่ะ มีตู้เย็นนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ Multi Doors นะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ลิ้นชักเหมือนกันกับบ้านโน้นเลยค่ะ ลักษณะเดียวกันนะคะ ใหญ่จุใจเลยนะคะ ชั้นบนนะคะของลิ้นชักค่ะ ก็จะเป็น ช่องนะคะ ให้วาง อุปกรณ์ช้อนส้อมนะคะ ทั้ง2ชั้นบนนะคะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นชั้นแบบลึกนะคะ เอาไว้เก็บหม้อกระทะฝาอะไรนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเตาค่ะ แล้วก็ชุดดูดควันนะคะ เป็นของ h a f e l e ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถใช้แก๊สนะคะ จุดนี้จะเป็น ห้องครัวไทยนะคะ ดังนั้นก็เตรียมหัวแก๊สไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นซิงค์นะคะ ซิงค์สีดำเลยนะคะ มีความลึกอยู่ทีเดียวค่ะ ชอบที่เขามีความเอียงในระนาบตรงนี้นะคะ ถ้าเราคว่ำจานอะไรก็น้ำก็จะได้ไหลกลับมาที่ซิงค์เลย มีตู้ให้ตั้งแต่ข้างบน ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างอีกนะคะ ก็คือ ใหญ่จุใจเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หากเราเปิดประตูของโซนครัวไทยออกไปค่ะ ก็จะมีพื้นที่ซักล้างด้านนอกเพิ่มให้อีกนิดนึงนะคะ เผื่อเราอยากทำกิจกรรมที่แบบอาจจะต้องเปียกที่ด้านนอกค่ะ ก่อนที่จะออกไปจากห้องครัวไทยนะคะ มีอีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นจุดเก็บของในห้องครัวไทยนะคะ ตู้แพนทรีที่นี่ก็คือเตรียมไว้ให้ใหญ่บึ้มเลยค่ะ สามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยค่ะ จากในโซนครัวไทยนะคะ เดี๋ยวเดินทางเข้าสู่โซนครัวฝรั่งแล้วก็โซน living room ค่ะ ซึ่งบ้านนี้ค่ะก็จัดอุปกรณ์มาให้แบบเต็มที่เลยค่ะ เริ่มจากจุดแรกตรงนี้นะคะ เป็นตู้เย็นนะคะของ Gorenje นะคะ ด้านบนนะคะเอาไว้แช่เย็นค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นพื้นที่สำหรับแช่แข็งค่ะ นี่นะคะ ฝั่งถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นซิงค์นะคะ เป็นซิงค์ที่ค่อนข้างจะครบครันนะคะ เพราะว่าให้มาทั้งหัวตั้งแต่หัวล้างหัวฉีดนะคะ แล้วก็สามารถคว่ำแก้วเพื่อล้างแก้วตรงนี้ได้อีกค่ะ ในส่วนของ พื้นที่ประกอบอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนเหมือนกันนะคะ และเตาค่ะจะเป็นของ h a f e l e นะคะ ตัวนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าแล้วก็มีฮูดดูดควันให้ค่ะ และที่น่าสนใจนะคะก็จะเหมือนบ้านโน้นค่ะ หากเราประกอบอาหารและต้องการน้ำดื่มนะคะสำหรับประกอบอาหารนะคะ เราสามารถดึงก๊อกตัวนี้ออกมาได้ค่ะ เพื่อประกอบอาหารตัวนี้จะเป็นน้ำกินเลยนะคะ น้ำดื่มเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นทั้งเตาอบนะคะ แล้วก็เตาไมโครเวฟนะคะของ h a f e l e เช่นเดียวกันค่ะ และอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ตู้ค่ะ ตู้ของที่นี่ก็จะเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเก็บของนะคะ อันนี้ก็ลึกมากเลยค่ะตัวนี้ สาย cooking ก็คือต้อง enjoy ตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะมาก ในส่วนของ island ฝั่งนี้นะคะ top ด้วยหินอ่อน Snowflake นะคะ และมุมด้านนี้ค่ะจะมีปลั๊กนะคะ เอาไว้สำหรับเสียบชาร์จไฟนะคะ เสียบได้ทั้งตัวปลั๊กนะคะ แบบ3ตา3ขานะคะ หรือว่าจะเป็น USB charger ค่ะ และที่บ้านหลังนี้นะคะ ก็ได้เตรียมอินเตอร์คอมไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับการสื่อสารด้วยภาพและเสียงนะคะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวรอติดตั้งค่ะ เราจะได้เห็นเนาะถ้ามีใครมาหาที่หน้าบ้านเนี่ยว่า ใครมาเป็นไรเดอร์ของยี่ห้ออะไรค่ะ ในส่วนของใต้ island นะคะ ยังมีลิ้นชักอีกเยอะเลยค่ะ 2 ชั้นบนนะคะจะเป็นช่องที่ สำหรับใส่ช้อนส้อมหรือว่าอุปกรณ์ทำอาหารนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบชั้นโล่งๆค่ะ เอาไว้เก็บของค่ะอึ๊บนี่นะคะ ในส่วนของ น้ำดื่มนะคะ จะเหมือนกันกับบ้านโน้นเลยค่ะ ก็คือหลังนี้ค่ะใช้ระบบ RO ในการกรองน้ำเพื่อ อุปโภคมาในบ้านอยู่แล้ว แต่สำหรับน้ำบริโภคแล้วค่ะ ก็จะมีเครื่องกรองน้ำนะคะของ Stiebel ค่ะ ไว้ให้อีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็มีเครื่องทำน้ำร้อนติดไว้ให้แล้วนะคะ ดังนั้นคือจะเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นก็ได้เลยนะคะ เหมือนกันกับบ้านนู้นค่ะ หัวด้านในนะคะสำหรับน้ำดื่มค่ะ หัวด้านนอกสำหรับน้ำใช้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มเอาไว้ใส่พวกน้ำยาล้างจานหรือว่าสบู่นะคะ และเมื่อกี้ขาดไม่ได้เลย เครื่องล้างจานค่ะของ h a f e l e ค่ะ ใหม่กริ้งค่ะ ในส่วนของชั้นนะคะต่างๆในบ้านนะคะ ก็จะเหมือนกันกับบ้านหลังนู้นค่ะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้เก็บเครื่องปรุงนะคะ เขามีการเตรียมไว้แล้วนะคะ เป็นอย่างดี ค่ะ มีชั้นที่เอาไว้ช่อง สำหรับใส่ช้อนส้อมอยู่ตรงฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นใหญ่ล่างสุดค่ะ ก็แบ่งโซนแบ่ง section เอาไว้ให้แล้วนะคะ เหมือนกันกับฝั่งนี้ค่ะ สามารถเก็บน้ำยาทำความสะอาดอะไรต่างๆนะคะ มีลิ้นชักให้อีกตัวหนึ่งนะคะ ด้านล่างซิงค์ตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าใช้พื้นที่ได้อย่าง คุ้มค่าเลยนะคะ ในทุกๆจุดค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปกันต่อนะคะ ตรงที่ห้อง dining room ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เมื่อกี้มองเข้ามาเนี่ยค่ะ จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ในโซนนี้ dining room ของที่นี่นะคะ top ด้วยหินอ่อนเหมือนกันนะคะ หินอ่อน snowflakes นะคะ สามารถรับรองแขกที่จุดนี้ได้ 10 seat นะคะ 10 ที่นั่งนะคะ มีไฟแสงสว่างอยู่ตรงกลางโต๊ะนะคะ ดังนั้นคือกลางคืนก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นส่วนของ living room นะคะ living room ที่นี่ค่ะก็จะมีโซฟาตัวใหญ่ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกลมนะคะ วางรับแขกอยู่ตรงนี้ค่ะ ในฝั่งของชั้นวางทีวีนะคะ ด้านล่างยังมีลิ้นชักอีกหลายหลายชิ้นมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถเก็บของรวมถึงตู้ด้านบนทีวีด้วยนะคะ มีทีวีจอใหญ่มาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนห้องที่อยู่หลังส้มตรงนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของค่ะของที่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ มือจับของในบ้านนี้นะคะจะเป็นมือจับของฮาเฟเล่รุ่นพรีเมียมนะคะ เป็นมือจับแบบมีหนังค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ก็มีพื้นที่เยอะเยอะทีเดียวเลยค่ะสำหรับในการเก็บของนะคะ ตู้ไฟกับตู้วงจรปิดนะคะ ก็เอามาเก็บไว้อยู่ในห้องนี้ค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปชมห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งที่เหลือนะคะ ที่เป็นห้องนอนค่ะ พื้นไม้นะคะจะเป็นพื้นของพื้นไม้สัก wooden นะคะธีมห้องนี้จะเป็นออกสีแนวเข้มๆค่ะ ในห้องจะติดตั้งเครื่องปรับอากาศสี่ทิศทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในฝั่งของห้องนอนนะคะ ก็ยังมีตู้เก็บของให้อีกหลายหลายจุดเลยนะคะ สามารถเก็บของส่วนตัวนะคะ หรือว่าของสะสมได้เลยนะคะ ถัดมาจากจุดทีวีและตู้ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นจุดแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ มีเก้าอี้ไว้ให้1ตัวแล้วนะคะ ถัดมาจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตัวนี้ติดตั้งไฟอัตโนมัติไว้ให้แล้วนะคะ เปิดได้เป็นบานสไลด์ค่ะ เปิดได้2ฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อเข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของด้านล่างนี้นะคะ เป็นธีมสีเทาค่ะ ก็จะเป็นลายหินอ่อนสีเทาทั้งตัวผนังแล้วก็ตัวพื้นนะคะ สุขภัณฑ์จะเป็นของโตโต้แล้วก็คอตโต้ค่ะ ในห้องอาบน้ำจะมีตัว head shower แล้วก็ hand shower มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงเจาะช่องสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้อาบน้ำไว้ด้วยนะคะ วิวด้านนอกก็จะเห็นเป็นวิวสวนของบ้านเราค่ะ ห้องนอนชั้นหนึ่งนี้นะคะ ก็จะมีประตูกระจกบานใหญ่ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถใช้ออกไปชมบ้านด้านนอกของเราไปที่สวนหรือว่าไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ ด้วยความที่หน้าบ้านค่ะหันไปทางทิศเหนือนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะมีลมโกรกเข้ามานะคะ ก็จะทำให้บ้านเย็นสบายทั้งวันค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เปิดแอร์ก็ยังมีลมเข้ามาตลอดค่ะ และนี่เป็นเฉลียงนะคะ ที่จะพาเราไปสู่ในโซนของสระว่ายน้ำนะคะของบ้านเรา บ้านหลังนี้ค่ะ ข้อดีเลยก็คือโซนพักผ่อนตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีหลังคาแล้วนะคะทำให้เราไม่ร้อน มีไฟแสงส่องแสงสว่างอยู่ด้านบนแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็มีทั้งตู้นะคะ ตู้โปร่งด้านบนนะคะ แล้วก็ตู้ฝาปิดทึบด้านล่างค่ะ รวมถึงติดตั้งซิงค์น้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเอาตัว sofa bed daybed มาวางให้อีกนะคะ ตอนนี้ของกำลังสั่งมาอยู่ค่ะ และมีอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือ ตัวโซนของ laundry ค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ เตรียมพื้นที่ laundry ไว้ให้ตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็เครื่องอบผ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ จะมีห้องอเนกประสงค์นะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ หรือว่าจะทำเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เขาล็อกไว้ค่ะ ขออนุญาตยังเปิดให้ชมไม่ได้นะคะ ส่วนด้านหลังบ้านค่ะ จะมีแท้งน้ำนะคะ 2,000 ลิตรนะคะ ให้ 1 แท้งพร้อมกับระบบ RO นะคะ รวมถึงปั๊มน้ำก็จะซ่อนอยู่ตรงหลังแนวต้นไม้ตรงนี้ค่ะ สระว่ายน้ำนะคะ จะเป็นสระน้ำระบบน้ำเกลือนะคะ ขนาด 4x11 เมตรค่ะ ต้นไม้ที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ต้นหลักด้านหน้านะคะ เป็นหว้าน้ำโขงค่ะ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างบ้านนะคะ แนวยาวนี้คือต้น oak silver ค่ะ ด้วยความที่เป็นสวนหินนะคะ ที่พื้นทำให้ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ติดตั้งตัว timer ตัวสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรื่องที่เราจะมาดูแลสวนนะคะ ก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีหัวเจ็ตมาให้ 4 หัวนะคะ ก็สามารถนั่ง relax ที่สระนี้ของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ จากสระว่ายน้ำนะคะ เรามีประตูบานเล็กนี้นะคะ อีกหนึ่งบานนะคะ ที่สามารถใช้เป็นทางเข้าบ้านได้นะคะ หรือว่าในระหว่างที่มีแขกมาและแขกมาเยอะๆนะคะ ก็สามารถเปิดประตูกระจกตรงกลางห้อง living room ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะสามารถเข้าออกได้สะดวกค่ะ มีหลายทางค่ะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชมห้องที่เหลือที่อยู่ชั้น 2 ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าห้องข้างบนจะสวยงามกันขนาดไหนค่ะ ค่ะและในส่วนของทางขึ้นชั้น 2 นะคะ ตัวบันไดตัวนี้นะคะทำด้วยไม้ Engineer Wood นะคะ เป็น Oak Engineer Wood ค่ะ สีอ่อนนะคะ ตัวพื้นผิวของบันไดค่ะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะเคลือบให้อีกทีนะคะ หากบ้านมีการซื้อแล้วค่ะ มีแสงสว่างนะคะ ให้ความสว่างเป็นระยะระยะนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่ามืดไปมองไม่เห็นทางขึ้นบันไดนะคะ ผนังด้านข้างที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นวอลเปเปอร์สีเทาทั้งหลังเลยค่ะ พื้นของชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นไม้แบบเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Master Bedroom ของชั้น 2 ค่ะ ซึ่งด้านหน้าห้องค่ะ ก็ยังมีพื้นที่กว้างอยู่นะคะ สามารถปรับเป็นพื้นที่ตาม อัธยาศัยได้เลยนะคะ ว่าจะเพิ่ม เป็นตัว Study หรือว่าเป็น Playroom ให้ลูกตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของ Master Bedroom นะคะที่นี่ค่ะ เหมือนกันกับบ้าน Type A เลยค่ะ เขาจะใช้ประตู Digital Padlock แบบนี้นะคะ ในการเข้าห้องค่ะ สามารถใช้ Passcode ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาง Finger Scan ก็ได้ค่ะ และเมื่อเราเข้ามาในห้องค่ะ จุดแรกที่เราจะเจอตรง foyer ตรงนี้นะคะ จะเป็นโถงพักคอยค่ะ ที่เราสามารถวางกระเป๋าวางกุญแจของกระจุกกระจิกเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ จะได้สะดวกเวลาเข้าออกค่ะ ถัดจากพื้นที่โซนนี้นะคะ เราจะเจอ ฝั่งนี้ค่ะเป็นโซนของ walk-in closet นะคะ ซึ่งมีการแบ่งไว้แล้วนะคะเป็นของท่านชายท่านหญิงหรือว่าอยู่กัน2คนก็อยู่กันคนละฝั่งเลยนะคะ มีตู้แล้วก็มีจุดแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ วิวจากจุดนี้ก็จะเป็นวิวนาด้านหลังบ้านเราค่ะ ตู้นะคะ เฉพาะตู้ในห้องนี้ค่ะ ที่มีตู้เย็นน้อยค่ะมาให้อีก1ตัวนะคะ ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ก็ให้ตู้เก็บเสื้อผ้ามาเยอะเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันเลยนะคะ และนี่บานสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ในโซนห้องนอนนะคะ จะมีประตูตรงนี้ค่ะ สามารถเปิดได้ทั้งสวิงเข้าแล้วก็สวิงออกนะคะ และก็จะมาถึงโซนห้องนอนของเราค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็ตกแต่งเป็นธีมสีเทาอ่อนเหมือนกันนะคะ เน้นเป็นเฟอร์นิเจอร์ลายไม้ค่ะ ด้านหลังห้องนะคะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ เราสามารถเปิดกระจกบานข้างหลังนี้นะคะ เพื่อรับลม ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ชมธรรมชาติค่ะ และในห้องนอนนี้นะคะ ก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไดกิน4ทิศทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกลางห้องก็ยังมี โซฟาค่ะ เอาไว้ให้นั่งพักผ่อนนะคะ ดูทีวีหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ และหน้าห้องค่ะยังมีอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ เป็นพื้นที่กว้างเลยนะคะ ก็คือบาลคอนี่ค่ะ มีระเบียงหน้าห้องนะคะ ที่เราสามารถนะคะใช้ไปชมบรรยากาศหน้าบ้านของเราได้เลยนะคะ และจุดสุดท้ายของ Master Bedroom ที่นี่นะคะ ก็คือ Private Bathroom ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปสู่ที่ห้องน้ำค่ะได้จาก ทางนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเข้ามาแล้วก็เจอ Walk-in Closet นะคะ และเดินตรงมาตรงนี้ค่ะ จุดสวนสวยนะคะ มี courtyard เล็กๆตรงนี้ให้1จุดนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำ ของห้อง Master Bedroom ตรงนี้ค่ะ มีความโอ่โถงกว้างขวางนะคะ อลังการ <laughs> stylish มากๆเลยนะคะ มีให้ทั้ง bathtub นะคะ ตัวนี้เป็น bathtub ของ iSpa นะคะ มีทั้งหัวที่เป็นตัว shower แล้วก็เป็นก๊อกน้ำนะคะ มีโต๊ะเล็กไว้ให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่จะเอาไว้วางของแช่ไวน์จิบไวน์ชมวิวธรรมชาติของเราค่ะ ในส่วนของซิงค์นะคะ มี2ฝั่งค่ะแบบ His and Her นะคะ ด้านล่างมีตู้ มีช่องเก็บของให้แล้วนะคะ มีปลั๊กให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะ แบบดิจิตอลค่ะ มีประตู temper นะคะ กั้นสัดส่วนให้อย่างเรียบร้อยค่ะ และในส่วนของ shower นั้นนะคะ สามารถอาบน้ำพร้อมกันได้ทั้ง2คนนะคะ มี shower อยู่ทั้ง2ฝั่งค่ะ มีการเจาะช่องใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ มีน้ำร้อนแล้วนะคะ ค่ะ จากห้อง Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูห้องนอนเล็กที่อยู่ชั้นบนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็อยู่ด้านขวามือนี้เลยค่ะ ประตูนะคะเป็นประตูไม้นะคะ ความสูง 2.8 เมตรนะคะ มือจับจะเป็นเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ จะเป็นวัสดุของหนังของฮาเฟเล่นะคะ ในห้องนี้ค่ะเป็นธีมสี indigo นะคะ พอเราเข้ามาค่ะ ก็จะเจอเตียงนอน Queen Size นะคะ ห้องนี้จะมีระเบียงด้านนอกด้วยค่ะ ก็ทำให้มีพื้นที่พักผ่อนของตนเองนะคะ ถึงแม้ว่าห้องจะมีขนาดเล็กแต่ก็ใส่เครื่องปรับอากาศใหญ่ค่ะ ไดกิน4ทิศทางไว้ให้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศในห้องนะคะ เย็นจับใจแน่นอนค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เตรียมโต๊ะเขียนหนังสือไว้ให้นะคะ โดยที่ด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็นไม้ระแนงนะคะ ทาสีน้ำเงินเข้มไว้ให้แล้วนะคะ สีกรมท่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถจะวางของหรือว่าทำงานเล็กๆได้นะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของ closet นะคะ ตรงนี้เตรียมพื้นที่ที่เป็นตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ตลอดทั้งแนวเลยค่ะ ในส่วนของตู้ทุกตู้นะคะ ติดตั้งไฟอัตโนมัติไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเปิดไฟก็ติดทันทีค่ะ ดังนั้นมีพื้นที่เก็บของทั้งสองฝั่งเลยค่ะ และมีห้องน้ำในตัวนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ แบ่งพื้นที่นะคะ เป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ด้านในสุดนะคะ จะเป็นโซนเปียกค่ะ มาพร้อมกันทั้ง Hand Shower แล้วก็ Head Shower นะคะ มีการเจาะช่องใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นจุดของสุขภัณฑ์นะคะคอตโต้นะคะ และเมื่อถอยออกมาค่ะ ก็จะเป็นตัวซิงค์ล้างมือนะคะของโตโต้ค่ะ ไซส์ที่นี่ส้มว่ากำลังดีเลยค่ะ กระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู semi master ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นห้อง semi master bedroom ของเราค่ะ เมื่อเราเข้ามาในนี้นะคะ ที่นี่ค่ะในห้องนี้ธีมจะออกเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สีแบบ olive นะคะ green เทา olive นะคะ มีแอร์สี่ทิศทางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เตียงเป็นเตียง king size ค่ะ มีจุดเขียนหนังสือไว้ให้ที่มุมนู้นนะคะ และมีประตูค่ะ ออกไปยืนที่ระเบียงได้ด้วยค่ะ ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะ จะเป็นแนวของตู้เสื้อผ้าหมดเลยนะคะ มีให้ 3 ตู้ใหญ่เลยนะคะ เก็บของได้สบายๆเลยค่ะ รวมถึงชั้นวางของนะคะ ที่อยู่ใต้แนวทีวีนี้ก็สามารถเก็บของเพิ่มได้ด้วยนะคะ ห้องน้ำในห้องนี้นะคะ จะแบ่งปีกนะคะโซนเปียกกับโซนแห้งพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะโซนเปียกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ มีตัว head shower hand shower นะคะกั้นด้วยประตู temper glass นะคะ แล้วก็มีกระจกยาวทั้งแนวนะคะ กระจกเงายาวทั้งแนวค่ะ และชุดสุขภัณฑ์นะคะ ค่ะและบ้านหลังนี้นะคะ ที่วันนี้ส้มพามาชมนะคะ บ้าน Summer นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 26.5 ล้านนะคะ โดยขนาด 148 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 700 ตารางเมตรนะคะ มีอยู่ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ และมีห้องแม่บ้านที่มีห้องน้ำในตัวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ จะเป็นสระน้ำเกลือนะคะ ขนาด 4 คูณ 11 เมตรนะคะ มีความลึกประมาณ 1.6 เมตรนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สถานที่สำคัญใกล้ๆนะคะ มีตั้งแต่ตลาดนะคะ โรงเรียน ช้อปปิ้งมอลล์ การเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองหรือว่าสนามบินเนี่ยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ส้มขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ หากใครสนใจต้องการที่จะนัดชมนะคะ หรือว่านัดชมบ้านหลังอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อได้ทางทีมงานของ 66 property เลยนะคะ สำหรับวันนี้ส้มและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ